น้องครับอยู่กับผมนายตั้งใจครับ กับบรรยากาศเช้าๆอยู่ริมฝั่งโขงครับ พอดีได้ยินข่าวว่าปลาขึ้นพี่น้อง ตั้งแต่เมื่อวานนี่ครับ ก็เลย <coughs> ลงมาเบิง พาพี่น้องมาเบิงบรรยากาศเลยครับ ไอ้ ว่าปลา เพิ่นพากันได้บ่นะครับเนาะ ได้บ่บ่เทิง ใส่หม้องใหญ่ไว้บ่ บริกากมองหน่อยไว้ บรรยากาศยามเช้าๆครับฟ้าครึมๆครับ บ่ฮู้ว่า มื้อนี้ เฮามา ตอนเช้าเนาะพี่น้องแต่ว่าปลามันขึ้นตอน สายๆค่ำๆ มื้อวานมันถูกเบิดมื้อบ่ใหญ่เปือ มันมาถูกตอนแลงบ่ ฮะ ถูกเลยแต่เช้าเลย ได้หลายเติบบ่มื้อวาน อ๋อถูกอยู่ตัวน่ะบ่เปลี่ยนบ่พ่อเทือง อืม คือบ่ขี่เรือคือว่าไปซื้อเรือคือบ่ขี่เรือ อาบน้ำแต่เช้า <laughs> นี่เป็นบรรยากาศและก็วิถีชีวิตครับพี่น้อง ประมงนำ ว่ายทางนั้นก็ลอยน้ำเหมือนกันบ่ฮะหมานอยู่บ่ <coughs> เจ้าใส่จักเซน ถูกแล้วบ่ อืม ครับ เพิ่นใส่น้ำหิมฝั่งนำ หิมฝั่งขอบฝั่งนำพี่น้อง นี่คือ วิถีชีวิต พี่น้อง ริมโขงเราครับ ในการหาปลา ช่วงฤดูน้ำกำลังมา ก็บ่ถึงว่ามาครับเพิ่งเพิ่งฝนตกเมื่อวานเมื่อก่อนครับพายุฤดูร้อน <coughs> ฝั่งนั้นก็จะเป็นฝั่งลาวครับ จักหน่อยพี่น้องทางลาวก็สิลงมาคือกันครับพี่น้อง โอ้ย เบิ่งครับเสือก โอ้ เสือกนี่เป็นเสือกผูกไอ้ ยึดไม้นาวที่เอาไว้กางมองนะครับเนาะ เป็นลวงไผลวงมันครับพี่น้อง สูงครับ เราบ่ทนสิปีนลงไปครับพี่น้องครับ ต้องไต่ลงไป โอเคครับพี่น้องครับ นี่ก็คือบรรยากาศ ตอนเช้าๆครับในมื้อที่ เพิ่นว่าปลาขึ้นเนาะแต่ว่า เบิ่งพี่น้องก็ลงมาหลายครับ เริ่มทยอยลงมา เพื่อมาลัดปลาครับ <coughs> เพราะว่าเมื่อวานนี้เพิ่นพากันได้หลายครับเป็นปลาบักม่าง ปลาบักม่างปลา บักม่างน้อยครับพี่น้อง เมื่อวาน พี่น้องก็พากันลงมา หว่านแหแหน่กางมองแหน่ครับตอนนี้ ก็เป็นบรรยากาศ อากาศดีครับมื้อนี้ช่วงเช้าๆโอเคครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นายตั้งใจนะครับสำหรับวันนี้ผมนายตั้งใจลาไปก่อนครับสวัสดีครับ